สวัสดีครับ มาตอบคอมเมนต์พี่คนนี้นะครับ มีของผู้หญิงผมสั้นไหม นี่เลยครับ รุ่นนี้เลยครับ เป็นรุ่น เค ศูนย์ ห้า นะครับพี่เป็นงานผมแท้ รุ่นที่คุมได้ทั้งหัวนะครับ เป็นงานผมแท้นะ รุ่นนี้ไม่ต้องติดกิ๊บกิ๊บติดกาวให้ยุ่งยากเลยพี่ เขาเป็นรุ่นที่คุมได้ทั้งหัวสวมสวมหัวไปได้เลยนะพี่นะ ตัวฐานผ้าที่เอามาเย็บเป็นตัวฐาน เป็นผ้าตะข่ายระบายความร้อนระบายอากาศได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นผ้ายืดด้วยนะพี่นะสำหรับคนที่ศีรษะเล็กศีรษะใหญ่ใส่ได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เขาจะมีสายสำหรับปรับระดับให้นะครับ เป็นผ้าเป็นสายผ้ายืดนะครับ มีสองฝั่งได้เลย เป็นงานผมแท้นะครับ สวยๆแบบนี้เลย ผมค่อนข้างที่จะมีวอลลุ่มแล้วก็ให้มาเยอะมากๆเลยนะครับ พี่เดี๋ยวน้องใส่ให้ดูนะครับ รุ่นนี้สวมไปได้เลยนะครับ รุ่นนี้สวมได้เลยไม่ต้องติดกิ๊บติดกาวให้ยุ่งยากนะครับ รุ่นนี้เขาจะมีเน็ตแถมมาให้นะครับ เขาจะมีเน็ตคุมผมแถมมาให้นะพี่นะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหลุดนะพี่นะ เขาค่อนข้างที่จะกระชับเลย อย่างที่พ่อค้าบอกนะพี่เขาจะมีสายสำหรับปรับระดับให้กระชับได้นะครับ พี่ผู้หญิงก็ใส่ได้นะพี่นะ พี่ผู้ชายผู้หญิงใส่ได้หมดเลย ถ้าใครแบบชอบแบบผมยาวๆ หรือพี่ผู้หญิงที่อยากแบบอยากมีผมบ๊อบ เอาตะกร้านี้ไปได้เลยนะพี่นะนี่เลย เป็นงานผมแท้นะครับ รุ่นนี้ชื่อว่า เค ศูนย์ ห้า นะพี่นะ รุ่นนี้คือชื่อว่า เค ศูนย์ ห้า นะครับ เป็นงานผมแท้เหมือนกันนะพี่นะ นี่เลย